สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็เดินทางมา วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ หรือว่าวัด ปู่ชีปะขาวนะคะก็จะมาตามต่อตัวเลขปู่ชีปะขาวนะคะ และก็จะมาบูชาเหรียญ ปู่ชีปะขาวที่ท่านผู้ชมได้สั่งจองไว้นะคะ ซึ่งแอดกับนายเฮียผ้ามวลก็จะจัดส่งในมือนี้นะคะ ค่ะ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนำกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ เป็นป้ายนะคะ ที่ทางวัดเพิ่นได้ จัดขอเชิญนะคะ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนซื้อดินถวาย วัดจูมศรีพัฒนาราม หรือวัดปู่ชีปะขาวนะคะ ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี จำนวน 71 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวานะคะ จองเป็นเจ้าภาพ 1 ตารางวา 500 บาทนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ทักแอดมาได้นะคะ มีจิตศรัทธาอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ สมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ นี่นะคะเพิ่นก็กำลังสร้างศาลาเมรุนะคะ
เอามาเบิ่ง เห็นบ่
กำลังสิทายแม่
นี่เด้บ่เห็นยังนี่นี่นี่ ไอตัวเจ้งเกิ้งนี่นี่ นี่ไง เอ้ยนี่ไง สองตัวเฮี้ยงกันนี่นี่
เห็นยังล่ะพ่อ
เขาเห็นตัวนึงอีพ่อไปเห็นตัวนึงเอาว่าเห็นตัวไหนเอา โยมแม่ว่าตัวไหน
สอง
สองอย่างนี่
26
เอ้ยเขาเห็นสองจะไปเห็น10ไม่ต้องยังไงว่าเข้าใจ
แม่นบ่เห็นคือกันบ่
คือกันบ่เออถ้าบ่คือกันอาจารย์กันสิว่าอาจารย์ขี้ตัวอีกแล้วนี่
เป็น21ได้บ่ค่ะ
โอ้ไม่ต้องเข้าห้องนะเข้าห้องไม่ได้ เข้าห้องไม่ได้เออเอาปิดไว้ก่อนเอาวางตรงนี้เลยเดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้เนาะ
แม่ป้าเห็นยังแม่ป้าว่า
เออเอา
26เนาะ
เป็นถวายพระถวายน้ำทิพย์มื้อเช้านี่
แล้วแต่ผู้เห็นเนาะ
เออแล้วแต่ผู้เห็นเอาเบิ่งกันไปบ่กี่ตัว
นี่เนาะค่ะ
เพิ่นมาเท่าใด 10บ่คุณลุงว่า
กระชัดนะคะ
พอลุงว่า10
บ่แน่ได้เพิ่นอาจจะเห็นข้างในก็ได้
เป็นไซเล่แบบนี้มาเห็น
ไปดู
สอง
สองเอาให้หนูดู
ชัดนะคะ หนูมาดูลูกหนูมาดูเร็วๆลูก
มาดูหนูเร็ว
หนูเห็นเป็นเลขอะไรลูก
ตัวอะไรลูก
เลขอะไรคะ
716 716อ้าว
716
ไม่แน่นะคะ
วันเนี่ยเด้อบาทนี้เด้อ
เด็กเห็น716นะคะ เด็กน้อยบ่ตัวนะคะ
เด็กหน่อยบ่ตัว
อันนี้
เด็กหน่อยบ่ตัวแต่คนเด็ก
บ่แม่น
บอกมะพร้าวให้ปูแม่นบ่ก็เลยมีตัวเลข
ถวายมันถวายเมื่อเช้านี้ละ
บอกมะพร้าวถวายปู
มื้อเช้านี่นะคะ
เมื่อเช้านี้ค่ะ เลขเห็นตัวเลขเนาะ
นั่นนะคะหนุ่มน้อยเห็น716นะคะ
เลขสองงาม
อยากบอกตัวเลข
อาหันมาทางให้น้องมาทาง
มีนกเขาตัวหนึงมาตายอยู่หน้าบ้านแต่ว่าบ้านเลขที่16
ตายนกมันจะหนึ่ง
แม่น
ตรงโตแล้วค่ะ
116พอดีตอนนี้
จ้ะ
นกตายกับ10บ้านเลขที่กับ16เอ้า
นะคะกำลังมองดูตัวเลขที่มะพร้าวที่ถวายปู่ชีปะขาวเมื่อเช้านะคะ
มาปอดตัวโปะพอดี
มาโชคแล้ว
ก็คิดว่าอยู่นี่เอ้า
ตอนแรกว่าสิบ่ออกเมื่อนี่นี่
ตายอยู่
ว่า26มื้อนี้พ่อบ่
นกเขา
เอาตัวไหน
เอามาตายยังไง
จ้า
ตัวไหน
นก
มันเลือกชื่อคุยตัวไหนลูกตัวไหนเอ่ยตรงนี้ตัวไหนล่ะ บอกปู่ด้วย
ตัวไหนลูก
716
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนแล้ว
ยืนยันคำเดิม
ตรงกับเลขคุณยายป่ะจ้ะเลขคุณยายนก
ว่าเอามันสิบ่ออกบ้านเลขที่กูบ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกอัน58นะ
จ้ะ
บินมาต่ำบ้านลูกตายนกเขาน่ะบ้านลูกชายน่ะ
จ้ะ
บ้านเลขที่มัน158มันออก
งวดที่มันออกอัน58จ้ะงวดนี้บ้านเลขที่คุณยายตัวใด
บ้านนี้16
16
วันที่16
จังหวัดนกมันก็เป็นนะบ้านนี้อันนกเขาน่ะมาตายอยู่หน้าบ้านน่ะอ้วนตัวลอยอยู่ที่บ่บาดไส
นกน่ะ
แม่น
ยังตายใหม่ๆอยู่บ่
เอาดมเบิ่งว่าเหม็นแหม่ตื่นขึ้นมามันเห็น
เมื่อเช้าเห็นเมื่อเช้านี่เนาะจ้ะ
บัดนี้ย่างไปวัด ไปพ่อตัวนึงตายอยู่หนทางอีกแม่นรถตำดอกอัน
เออนั่น มันเป็นอีหยังที่มือนี่ที่
นกอีหยังคือเห็นนกตายดูแต่ฮะมันสิมีหนึ่งบ่
ก็ตรงกับเลขที่เด็กน้อยเห็นเยอะ
แม่น
มะพร้าวเนาะจ้ะ
พอดีตัวน่ะ
คือกับเลขมะพร้าว
ตรงเร็วเผาพอดี
1 716ว่าซั่นนุ่มหน่อยเห็น
บ่เปลี่ยนให้เบิ่งย่ามใดก็ย้ำคำเดิม
เด็กน้อยมันปากคิวเด้อ
จ้า
เด็กน้อยเด็กน้อยบริสุทธิ์
เด็กน้อยมันบริสุทธิ์
จ้าเอางวดนี้ละไม่ป้าแม่นหรอล่ะพี่
เออแม่นแล้วล่ะยังว่า นกมาตายนี่ล่ะว่า
เลขที่บ้านตัวใด16 16
ตรงกันพอดีครับลูกมะพร้าว
น้องคนนั้นเขาบอกว่า716
เดี๋ยว เราเห็นเจ็ด เอาเห็นตั้งแต่สอง
แม่ป้าเห็น26กันเนาะ
แม่น
อยู่ในของข้าวเนาะ
แต่ว่าหมอน้อยๆบอกว่า716
เออ เลขโทรลูกมะพร้าวเนาะลูกมะพร้าวอยู่ที่
นับเหรียญ
ชีปะขาว
แต่ละได้แล้วบ่เรียนน่ะ
เพิ่นกำลังนับลังเช็คอยู่มาซุมื้อบ่มาซุ
แม่นบ่
เอาหมดมาเอางวดก่อน200
200องค์
200จ้ะ250เอากว่าเหรียญ
เอาไป
กับหมู่สั่งนำ
เจ้าจองมาก
นี่นะคะกลับมารับเหรียญที่ FC
จองไว้แล้วนี่บ่มีท่านมี
บูชานะคะมื้อนี้
จองไว้หกเหรียญ
แอดกับนาเฮียผ้ามวลก็ได้มารับเหรียญนะคะ แล้วก็จะจัดส่งในมือนี้เลยนะคะ
รุ่นหนึ่งแล้วเอา
รุ่นแรกนะคุณยาย
แรก
กินตาไว้
จะเอาไว้
เอาวะมาเพิ่มมามือ
ก็อันมาจองเพียลูกของเราวะ
โยมเพิ่มมากอะคือมาบูชาแล้วก็บูชาเหรียญมาเหรียญเนี่ยคือเหรียญนี่แหละ
พัดแล้วบ่ใช่
กันห้าแม่นหมด
พัดแล้วบ่เฮาอันใดอันยุคข้อนไหม
เป๊ะอ๋อเนี่ย
เราไปใส่กรอบพอดี
อ๋อพอดีเลยเนาะจ้าเนาะ
นี่บ่สร้างคนมาอยู่นี่บ่
แมน
เอาแม่ป้าไปใส่กรอบพอดี
เอาก็ยังว่าบ่ทันมีเงินจองไว้หกอันแล้ว
ถ้ามีคนทักมาว่า
เหรียญนะคะ
ถ้านั่นแม่นบ่น่ะท่านสมมติว่าเพิ่นสิตอนนี้เพิ่นบ่ทันมีเงิน แต่ว่าเพิ่นว่าประมาณสิ้นเดือนให้หยังสิ
เป็นเกิน
สิมีสำรองมีไว้
ครับได้ครับ
ค่ะ
มันมาเลยเพราะว่านี่เพิ่นเขามาส่งชุดเดียวนี่สินะ
จ้า
เพราะว่ามันนั่นที่แรกก็คิดว่าสิมาบ่ทันคิดว่ามือตุลาคมบาด
ร้านมา
ทางบอกทางผู้เพิ่นนั่นน่ะได้เลขให้เขาเจ้าก็ได้เลขของว่าเป็นบางส่วนให้สินะครับมาเรื่อยๆมาทยอยๆมาสินะ
เที่ยวก่อน นี่
ค่ะก็มีเรื่อยๆนะคะ
โอ้
ครับ รุ่นแรกให้ลูกครับจังว่า
เหรียญรุ่นแรกผู้ใดก็อยากได้เนาะ
นี่นะคะ คุณตาเพิ่นว่าเหรียญรุ่นแรกในโลกนะคะบ่มีนะคะ
บ่มีหรอก
จ้า
มีเท่านี้
แต่อันผู้เพิ่นที่เพิ่นบูชาไปเพิ่นก็ว่าอยู่ผู้ใดที่รับได้รับเหรียญเพิ่นก็เบิ่งอันโค้ดของปู่เนาะจ้ะเพิ่นก็พากันไปซื้อห้าน้อยซื้อหยังเขาเจ้าก็ถือ3ตัวตรงถือจังซี่จ้ะผู้โชคเนาะ
อันนี้เพิ่นบ่ได้ตัวคนบ่ได้ตัวไผ
ว่าตัวไหนว่าซั่น
แต่ว่า
ถามมันว่า7
แต่ว่ามันจะเห็น26
ผู้ใหญ่เห็น26 แต่ว่า
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่มีจิตศรัทธาจะร่วมสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดจูมศรีพัฒนารามนะคะ ตารางวาละ 500 บาทค่ะ สามารถสั่งจองผ่านแอดหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของทางวัดจูมศรีได้เลยนะคะ ที่แอดนำเสนอต้นคลิปไปนะคะ จะมีเบอร์โทรทางวัดนะคะค่ะ และตัวเลขในวันนี้นะคะ ที่แอดได้นำมาเสนอท่านผู้ชมก็คือ 26 นะคะ เลข 26 ก็คือตัวเลขที่เห็นอยู่มะพร้าวที่ได้นำถวายปู่ชีปะขาวเมื่อเช้านี้นะคะ จะเห็นชัดมากค่ะเป็น 26 นะคะ และจะมีหนุ่มน้อยก็คือมีเด็กน้อยนะคะ ที่เห็นเป็นตัวเลข 716 นะคะ ค่ะท่านผู้ชมก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และซื้ออย่างมีสติด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ